2 วันครึ่งที่เราอยู่กับลมหายใจ เราเฝ้าสังเกต กระแสลมที่ไหล ผ่านช่องจมูกเข้าไปจนสุด ไหลออกมา จนสุด แล้วเรา สังเกต ว่ากระแสลมที่ไหลเข้าไปเนี่ย กระทบ ส่วนใดส่วนหนึ่งของผนังจมูกบ้างไหม ทั้งกระแสลมไหลเข้ากระแสลมไหลออก แล้วให้ลึกลงไปกว่านั้นก็คือ สังเกต อุณหภูมิที่ ระหว่างเข้าไปกับออกมามีความต่างกัน หรือไม่ต่างกันอย่างไร อันนี้คือการที่เราจดจ่อ อย่างต่อเนื่องอยู่กับ ลมหายใจ เราอยู่กับความเป็นจริง อยู่ในปัจจุบันขณะ ที่เป็นจริงของลมหายใจเข้าออก ในพื้นที่เล็กๆนี้ เป็นพื้นที่แรกที่เราจะเฝ้าสังเกต ช่วงบ่ายเราจะขยับออกมาข้างนอก แต่เราจะมาจุดไหนก่อนดีล่ะ ก็ต้องมา เริ่มที่จุดใดจุดหนึ่งก่อน ที่เหมาะสมที่สุดก็คือที่หนังศีรษะ นะถึงเป็นบริเวณกว้างหน่อยก็ไม่เป็นไร เราก็มาสังเกตที่หนังศีรษะ ไล่เรียงมาตั้งแต่ ส่วนบน ผ่านส่วนต่างๆของร่างกาย มาจนถึง ฝ่าเท้า แล้วจากฝ่าเท้าอ้อมไปด้านหลัง ขึ้นมา ผ่านสะโพกผ่านหลังต้นคอมาจนถึงหนังศีรษะตามเดิม หน้าที่ของเราก็คือ หน้าที่ของเรามีทั้งเคลื่อนจิตไป ตามลำดับ แล้วก็เฝ้าสังเกต อาการใดๆที่ปรากฏในพื้นที่นั้น เช่นเดียวกับที่เราพยายามสังเกต กระแสของลมหายใจที่กระทบหรือว่า อุณหภูมิที่แตกต่างกัน อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราในการที่เราจะสังเกตแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่ ครับก็ตอนบ่าย เดี๋ยวเราก็มาปฏิบัติต่อไป